ทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาด
ผมหล่อดิ
เฮ้ย
What
อะไรวะ
กันแดด
ผมหล่อดิ
หล่อเท่ไอ้เหี้ย
คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมหล่อดิ
ไอ้เหี้ย คนเมากาวเข้าดิสเอสัส
เป็นเบนเทน
แค่นี้ก็พอแล้ว โอเคอย่างน้อยเราก็มาได้แล้ว นั่นคือเป็นเรื่องที่ดีแล้วยังไงต่อ นี่มันก็ไม่มีอะไรแปลกนะ แล้ว เราทำเฮ้ย เฮ้ย ฮะ หรือว่า เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ เฮ้ย Meteor Strike ชิบหายแล้วเฮ้ย มาตกใส่เมือง เอาจริง เชี่ย เฮ้ยมันตกใส่เมืองงี้เลยเหรอ เฮ้ย นี่เราเห็นอะไรไปเนี่ย หรือว่าเนี่ยจะเป็น จุดจบของโลกนี้ บ้านะ เราต้องรีบไปเช็ค ในเมือง ต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว เฮียมันก็เห็นนี่ว่ามันตกใส่ในเมืองอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ เอ๊ะแปลกๆแล้วนะ ทำไมท้องฟ้ามันแจ่มใส แต่พอเราเข้าไปถนนสี่ มันกลับ มืดแล้วมีอุกกาบาตตก เฮ้ย แปลกๆว่ะ นายคิดอย่างฉันไหม ฉันว่ามันแปลกนะ แม่งแปลก มันแปลกเกินอะ แบบ <laughs> มันแปลกอะ นายคิดอย่างนั้นใช่ไหม แปลกอะ แปลกดิงงเลย
สีเกมสี เอา ดวงอาทิตย์ ส่วนเล่นเวทแล้วเล่นชนะเนี่ยจะได้ยศดวงจันทร์อารมณ์เหมือนลูน่าโทนกับซิลล็อกเนี่ย เอาเป็นวันที่ ตีกายภาพมาใช่ไหมทั้งทีมจะต้องเป็นกายภาพทั้งทีม นะ ทั้งทีมเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น นี่แล้วกัน เอาไป แล้วก็ซื้อ Attack Charge มา แล้วก็ซื้อ Defense Charge มา เอามาใส่ให้ตัวนี้นะครับ น่าจะครบแล้วแหละ โอเคแล้วก็ซื้ออันนี้รัวๆเลยครับ ผมจะทำตัวเวทเยอะๆครับ ตัวเวทมันต้องใช้ ตัวเวทผมต้องใช้ไง แล้วก็ อันเนี้ยสปีดเดี๋ยวผมซื้อ4ก้อนแล้วกัน โอเคตามนั้น แล้วเดี๋ยวสีขาวคงต้องไปหามันอีก โอเคก็ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับผม ผมก็ว่าอยู่ไอ้สีม่วงนี่ใครบิวนี่เอง เห็นแม่งเดิน ลุงอาจจะ เนี่ยมันจะมีทัชของมันนะให้ทำภารกิจ ก็จะชิงเหรียญดาวเงี้ยจนถึงได้ดาวทองเงี้ยดูดิ เอานี้แล้วกัน ให้ คนที่ร่วมกิจกรรม พกตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเวทหรือ ตัวกายภาพนะครับ เอามาสักหนึ่งตัวแล้วก็จัดทีมมาให้เหมาะสม เช่นว่า กรณีที่พก ตัวตีกายภาพมาใช่ไหมทั้งทีมจะต้องเป็นกายภาพทั้งทีม นะ ทั้งทีมเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ต้องเล่นกายเพราะว่าเราเอาตัวกายมาแล้ว ถ้าเล่นเวทก็ต้องเล่นเวททุก เล่นเวททุกทั้งทีมเลยนะผม ถามว่าจัดอีกขึ้นอีกวันไหนก็น่าจะประมาณ จัดขึ้นในวันที่ เอาวันที่เท่าไหร่ดี เอาเป็นวันที่
โอเค ไป งั้นเราเข้าไปเช็คเลยแล้วว่ามีอะไรบ้าง พวกนี้ก็พิมพ์อยู่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเขาพิมพ์อะไรกันนะ โอเค มันไม่มีอะไรเลยเหรอ เอ๊ะเขาบอกว่ามันมีอุกกาบาตตกลงมา แต่ว่า เฮ้ย ฮะ โอ้ยน้ำมันอะไรอะ ดูนี่ดิ เฮ้ย มันคือ อุกกาบาตเฮ้เอาอุกกาบาตมาทำอะไร มีอุกกาบาตด้วยแฮะ เอ๊ะมันช่างน่าสงสัย อุกกาบาตสีแดง ใช้ในการแลกเปลี่ยนแล้วก็สามารถ ใช้อัปเกรดลูเมียนบางประเภทได้ เดี๋ยวนะ หรือว่า มันจะใช้กับแกได้นะ ดูดิ อ๋อไม่ได้เหรอแล้ว ไม่ได้ วาลิ ไม่ได้เหรอ แล้วมันเอาไปทำอะไรวะ สงสัยเหมือนกันไหม เออ <laughs> ก็สงสัยนะ มันไม่ทำอะไร แต่คิดไปก็ไม่ได้แล้วมั้ง อ๋อแล้ว ทำไมผมเดินไม่ได้ เอาชิปหาย อ๋อ อะไรวะ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยเดินไม่ได้ What the fuck เอ้า เดินไม่ได้เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย แกเป็นใครนะ ฮะ ออกไปจากหัวกูด้วย
ชื่อและตัวตนนั้นไม่ใช่เรื่องของพวกแก และนี่จะเป็นการเตือนครั้งสุดท้าย อย่าหาว่าข้าไม่เตือนพวกเจ้า แล้วก็อย่า มาเสียใจภายหลังแล้วกัน
ว่ายังไงนะ ให้วาร์ปออกไปเหรอ อ๋อก็ได้ก็ได้ เช็ดเซิร์ฟเวอร์ แค่นี้ก็น่าจะไม่ติดแล้ว เนี่ยอัจฉริยะ ได้ยัง เออเดินได้ละ งงเลยอยู่ๆก็เดินไม่ได้ เจออุกกาบาตแค่ก้อนเดียว ผมว่าเราต้องหาอุกกาบาตว่ะ แต่ว่าที่ผมหาเมื่อกี้ผมเจอแค่ก้อนเดียวอะ ผมได้แค่ก้อนเดียวฮะ เอ๊ะแปลกจังเลยฮะ ว่าแต่ว่ามัน เอาไปทำอะไรวะ ไม่เข้าใจเลย เห็นแค่ก้อนเดียวแล้วไม่เห็นอีกเลย เอ้ยนี่ไงอีกก้อนหนึ่ง สีแดงเหรอ ไหนดูสิ เมเทโอไน แล้วเนี่ย ฮะ มันหิวอยู่ ต้องให้อาหารมันอ๋อเราต้องหามาให้มันเหรอ อ๋ออย่างนี้เนี่ย เราต้องหาอุกกาบาตมาให้มันกิน อ๋อเนี่ยมีดรอป มีตกมาสิกละ ไหนดูดิ แป๊บนึงนะผมอยากฟังเสียงเกมในเกม ขอฟังเสียงตัวนี้หน่อย ไม่มีอะไร เหมือนว่าเราต้องหาเก็บอุกกาบาตไปเรื่อยๆ แต่ว่า บริเวณนี้มันตกแค่สีแดงนะ มีเสียงด้วย มันมีเสียงด้วยฮะ ใช้ได้เลยเนอะ ที่ปิดเสียงในเกมเพราะว่าจะได้ฟังเสียงไอ้พินพวกแกไง <laughs> ถามอะไรแปลกๆเนาะพวกมึงนะ แต่ว่าข้างบนไม่น่ามีอะไรเพราะฉะนั้นผมเช็คข้างล่างดีกว่า บริเวณพื้นที่นี้มันกว้าง เอ้า เมื่อกี้ผมเพิ่งเก็บไปมันใหม่แล้วไหนอย่างนี้ดิ คือสดีแบบ ขวับหันจอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สปอนไหมไม่สปอนหรือว่ามันเฉพาะตอนที่เราเก็บ ไปแล้วกัน เอ้านี่ ใช่เราต้องเก็บ แล้วก็มันก็จะโผล่ปุ๊บ ปุ๊บ ใช่ไหมปุ๊บปุ๊บ ไหน ไอ้เหี้ยคุณหน้าแตกไหมเนี่ย เหี้ยคุณหน้าแตกแน่ๆเลยวะ อะไรวะ เฮ้องงวะ ผมว่าในหมู่บ้านไม่มีอะไรหรอก งั้นเอาเป็นว่าเอ้ย นู่นไงอุกกาบาตอยู่นู่นอีกอันหนึ่ง ผมว่าผมต้องเก็บไปเรื่อยๆจนกว่า จะได้ครบ ฉันว่าเราต้องเหนื่อยแน่ๆเลย หรือว่าเราควรจะหาในพุ่มด้วย แต่ว่า สีมันเราใช้เยอะดิสีแดงอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเก็บอุกกาบาตแล้วมันเอาไปทำไรอะไรได้นะ หนูจะไม่สนใจมาก เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้มันมีสอง แกเห็นใช่ไหมแสงเมื่อกี้น่ะ ไปเราจะไปดูกัน เมื่อกี้อะไรไม่รู้ แถวๆนี้ปะ อ๋อ มันออร่าแกนี่หว่า เอ้ยเวนเอ้ย ก็นึกว่ามีอะไร เก็บไปแล้วก็เช็ค ว่าแต่มันมีอะไรวะ ยังไม่รู้เลยมันในพุ่มมันจะมีอะไรหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรมากหรอกมั้งนะ ผมเดี๋ยวคนดูก็ด่าผมเชื่อผมดิ ว่าเอ้ย ทำไมอย่างงู้นอย่างงี้ทำไม พี่โง่ยังไม่เก็บของ เอื้องกูไอ้เหี้ย อย่างเงี้ยเลยกูตอบนี้เลย ถ้าใครมาบอกดิ้นแบบเอ้ยพี่ทำไมไม่หามอนในพุ่มอ่ะมันมีเทพนะพี่ เนี่ยพี่มันมีตัวใหม่เข้าเกมมานะพี่โอเคตกใส่หน้ากูเพื่อนไอ้สัตว์ตกใส่หัวกูโลดนะมาตกมาเลยตกมาเกาอ่ะ ประมาณเนี้ย เดี๋ยวเชื่อผมเถอะมันจะมีคนออกมาดิ้น อ่ะผมดิ้นโชว์เลยอ่ะพี่ไม่ไหวแล้วพี่ทำอะไรลงไปเนี่ยพี่ไม่ไหวแล้วพี่ผมครินช์มากเลยพี่ เรื่องของมึงไอ้เหี้ยไม่สน คลิปนี้กูซาเวจอยู่แล้วไอ้เหี้ยตั้งแต่ต้นคลิปแล้วไอ้เหี้ย ถ้าไม่โทษมึงโทษไอ้มาลีน่ะไอ้เหี้ยมันทำกูเดือดไอ้สัส ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไอ้สัส เชื่อผมมีน เออ เชื่อเลย งั้นผมต้องตัดไปอีกทีคือตอนที่ผมได้อุกกาบาตครบแล้วกัน ผมไม่รู้เก็บไปได้อะไร แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าหาในพุ่มมันจะเจออะไรนะ ไม่รู้อะไรเลย จะว่าไปแล้ว มันใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยนะ เดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนอุกกาบาต เปลี่ยนสีอุกกาบาตปะ อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่า มันไม่ค่อยมาตามถนนที่มันเป็นนี่เท่าไหร่ ผมไม่รู้ว่ามันคิดเองหรือเปล่านะ อาจจะใช่นะ งั้นผมจะหาอุกกาบาตเรื่อยๆผมรู้สูตรในการหาอุกกาบาตแบบรวดเร็วทันใจละก็คือผมต้อง AFK สักพักหนึ่งรอให้อุกกาบาตตกมาให้ครบกัน จากนั้นก็ แห่ตกใส่หัวอีนี่นะ <laughs> ตกใส่หัวดังปัก แล้วก็แตกไปเลย ประมาณนั้น แต่ผมเชื่อว่าในหมู่บ้านนี้ไม่น่าจะมีดรอปงั้นช่างมัน มันน่าจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ถนนเท่าไหร่ เราก็จะมาเก็บข้างนอกแล้วกัน มา เก็บกัน เดินชนเฉยๆก็โอเคแล้ว โอเคเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้อุกกาบาตครบ30นะ ผมว่าผมต้องเก็บให้ครบ60ผมว่ามันต้องดูสีอะไรพวกนี้ มันมีทั้งหมด4สีเพราะฉะนั้น มันมีแดงฟ้าม่วงแล้วก็ส้มปะ หรือผมดูผิดว่ามีตกใส่ตรงนี้อีก เสร็จกูแฮ่ มาตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา มีสีเหลืองด้วยเหรอ เหลืองหรือเขียววะ ไม่เหลืองก็เขียวไปเลย ไม่เป็นไรเราเก็บแดงไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ ช่างมันแล้วกัน เจอน้องบ่อยนะ ไม่ <laughs> เป็นไรหรอก ผมแค่ว่างเฉยว่าไม่มีอะไรทำเฉย โอเคเก็บอุกกาบาตรอ นี่น่าจะเป็นอุกกาบาตชิ้นสุดท้ายแล้ว เก็บก่อนที่มันจะหาย อยากจะลองอะไรอย่างหนึ่งก็คือ อยากจะลองนับเวลาว่าอุกกาบาตตก มันตก ต่อนาทีมันจะตกเกียน เวลามันน่าจะใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวมันจะรีไปจุดต่อไปแล้ว รีเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นอุกกาบาตสีฟ้ามั้ง โหตีสามมีสีเขียวเลยเว้ย โอ้ my god โอเคอุกกาบาตหมดแล้ว ไอตัวตรงนี้ก็หาย ไปฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันหายดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ ผมน่าจะจับตาดูไว้ก่อน ใช่เราต้องไปจุดต่อไปก็คือถนน3โอเคงั้นผมจะว้าไปเพื่อความไวแล้ว งั้นนานแน่นอน ถนน3เราไปตรงนี้ โอเค บริเวณนี้เป็นจุดที่มีอุกกาบาตตก ถูกต้อง แต่ว่ามันกลับไม่มีใครสนใจเลยหรือไงนะ คือมันตกตรงนี้แทนใช่ไหม เหมือนเดิมนะตรงนี้ โอเคไม่เป็นไร ว่ามันก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะมันอาจจะตกแถวนี้ก็ได้ ตกใส่คนงานหัวแตกซะ แล้วก็ตายไปเลยไง <laughs> ใจเย็นเกินไป ไม่ขนาดนั้นหรอก โอ้ตกตรงนี้ตกหน้าเลยเว้ย ว่ามีโอกาสตกใส่หัวคนงานจริงๆนะ <laughs> ผมยังไม่ได้เข้ามาเช็คตรงนี้เลย เข้ามาเช็คหน่อยแล้วกัน ผมลืมไปเลยฮะ ข้อมูลพวกนี้เขียนเกี่ยวกับ มันเขียนเกี่ยวอะไรวะ <laughs> แป๊บหนึ่งผมมึนๆอยู่ เพิ่งไปห้องน้ำมา ผมว่าต้องเช็คพวกเอกสารพวกนี้ไปด้วยนะ โอเคหยิบมา แล้วก็มีกระดาษตรงนี้ด้วยฮะ มันเกี่ยวกับแร่ฮะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับเราเท่าไหร่แป๊บหนึ่งนะ ถ้ามันพูดถึงเรื่องแร่งั้น มีโอกาสที่มันจะพูดถึงเรื่องอุกกาบาตอยู่นะ ใช่ เพราะว่า ไอ้นี่ไง มันมีเรื่องของแร่ธาตุในอุกกาบาตมันเป็นแร่ที่ไม่ได้มีบนโลกนี้ไง แต่แปลกนะที่แร่พวกนี้มันดันมีสีแตกต่างกัน เพราะว่าองค์ประกอบของมันต่างออกไป มันไม่เหมือนกับไอ้ คือมันให้อารมณ์เหมือนกับไอ้หินธาตุพวกเนี้ย มันเหมือนกัน นี่เราอยู่กับไอ้นี่คนเดียวใช่ไหม เออดีเจ๋งว่ะ เก็บไม่หมดเลย คงไม่ต้องแย่งกับพวกนี้หรอกใช่ไหมอ๋อตกใส่ตรงนี้อีก ไปเก็บมา เก็บมาให้หมดเลย แล้วไงต่อวะ หรือว่ามันจะมีโอกาสตกข้างบน ว่าไม่นะ ไม่น่าจะให้เราลำบากขึ้นไปเก็บขนาดนั้นหรอก แต่เข้าสมจริงเลยก็ใช่ ไอ้เหี้ยสรุปแม่งต้องขึ้นข้างบนด้วย ชิบหายเอ้ยกูไม่ขึ้นไปนะไม่ขึ้นไปนะ ไม่ขึ้นไปนะเออไม่ขึ้นไป เออมึงขึ้นมาอยู่ข้างบนเรื่องของมึงแล้วไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวไปอ่ะ เออผมยังไม่ได้บอกเลยนี่หว่า ไอ้นี่ไง ที่ผมสงสัยก็คือ มันมีช่วงจำช่วงที่ผมหายไปได้ไหมล่ะ อยู่ๆผมก็หายไปอ่ะ ช่วงนั้นพวกแกจะสงสัยไงว่า เกิดอะไรขึ้น ผมเองก็สงสัยเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ก็คืออยู่ๆพวกคุณก็หายไปเลยอะไม่เหมือนกับว่า พวกเราแยกออกจาก กันอะ แต่ว่า ผมกลับได้ยินเสียง พินของพวกคุณอะ พินของมาใครเล่นพินตอนนั้นอะอยากรู้แค่นั้นแหละ หรือว่าบางที อาจจะเพราะว่า บริเวณป่านั้นอาจจะมีสิ่งที่เรากำลัง อาจจะมีปริศนาแหละ แต่ว่าผมหาไม่เจอ ผมไม่ได้โขดไงว่าผม คือจะเอาไงเดี๋ยวผมว่าคำตอบอยู่นั่นแหละแต่ผมแค่ไปครั้งแรกไม่เจอเฉย ผมมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลย บางทีอาจจะอยู่ที่ มาลีต้องไปที่นั่นด้วย หรือไม่เกี่ยวก็ได้ เก็บ โอ้แล้วมันตกไปทั่วเลยเว้ยสรุปคือผมต้องปีนขึ้นไปข้างบนแน่ๆเลย โอ้ยเอ๊ะ ตัวอะไรวะเนี่ย The fuck คืออะไรวะ คืออะไรวะเพื่อนนะ แล้วเราทำอะไรกับมันได้บ้าง เอาผมเอาวันนี้ไว้ช่องรองด้วยชิบหายแล้ว ยังไงดีวะ หรือว่า แป๊บนึงนะ มันมีอะไรวะ Target Enchant Code เหรอ ทำอะไรได้วะ ไม่รู้ไง ผมว่าต้องลองจับมาดูก่อน ผมไม่รู้ว่าจะจับได้ไหมผมไม่รู้ว่าจับยากไหม จะลองดูแล้วกัน เอ้างงเลยเกิดอะไรขึ้นวะ ต้องจับก่อน ไม่มีอะไร คอมพาว ข้างหน้า ไม่ติดสักที ไม่ติดสักที เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่คือการปลาสด ปลาเปื่อยมากเลย อ๋อได้ละ ผมไม่รู้มันคืออะไรแต่ต้องจับมาดู บางทีเราจะได้คำตอบ หรือมันอาจจะไม่เกี่ยวเลยก็ได้ ฮะ อ๋อไอตัวนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอเค ผมแค่จะมาเก็บอันนี้เฉย โอเคเก็บไม้หมด อ๋อ เมื่อกี้ผมเห็นอุกกาบาตติดอยู่ข้างบนไม่ใช่หรอ หายเฉย โอ้ my god งงเลย โอ้ยจะไปเก็บอุกกาบาตกูต้องมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย <laughs> เฮ้ยเซ็งจังเลย เพราะว่าเก็บอยู่ไอ้ถนนเสียง่ายมากเลย ไม่ต้องเดินเข้าพุ่มด้วย ว่าโลกอุกกาบาตเมื่อกี้หายไปแล้วอะ ไม่ <laughs> ผมว่าไม่เกี่ยวนะ เออเก็บไป เจอหนึ่งอัน อีกหนึ่งอันอยู่นี่ โอ้มีสีดำด้วยเหรอ เก็บสีดำก่อน อุกกาบาต เอาอุกกาบาตมี เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเจออุกกาบาตสีดำ คืออะไรวะ It can be used as material back. เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันมีสีดำไหม ในเครื่องเนี้ยนะโอ้ตกใส่หน้ากูซะ ตกใส่หัวกูซะอุกกาบาตนะฮะ ตกใส่หัวกูรวด หัวกูแตกแน่ทีเนี้ย ไม่มีนะ สีดำไว้ทำอะไรวะ เปิดเสียงกัน ไม่เข้าใจเลยวะ แปลก ง่วงอย่างเลยฮะ ผมขอเก็บอุกกาบาตก่อน25ละ ได้กี่อันวะ ได้มา65อัน โอเคเราจะมาดูว่ามันจะหายไหม ตอนนี้เป็นเวลาจะใกล้จะเที่ยงคืนอีก1นาทีจะเที่ยงคืน อ๋อหายไปค่อย
Wait a minute.
You serious?
This is not okay. This needs to stop now. This is cancer.